สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมพวกไม้มงคล ไม้มงคลเรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองนะคะ เป็นไม้ที่นิยมของคนไทยที่เขาชอบเลี้ยงกันนะ ก็จะเป็นไม้ที่มีเสน่ห์ เป็นไม้ที่มงคลใช้กับการค้าการขายได้ค่ะ หรือเขาเอาไปทำพวกวัตถุมงคลค่ะ กระถางนี้ก็ด่างสวยค่ะเพื่อนๆ ด่างสวยเป็นไม้ด่าง เขามีชื่อว่า รวยล้นฟ้าค่ะ รวยล้นฟ้า แล้วก็จะมีกวักเงินอีกสองกระถางค่ะ กวักใบโพเงิน อันนี้ก็เป็นไม้มงคล เป็นไม้มงคลที่คู่กับคนไทยมานาน ก็ไม่เห็นจะค่อยจะมีขายนะคะ ไม่เห็นมีใครลงขายเลยค่ะ กวักเงินชนิดนี้ ก็เป็นไม้มงคล ใช้ทำเกี่ยวกับการค้าการขาย หรือทำเป็นพวกเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลค่ะ ไม้ชนิดนี้ ก็จะเสริมเสน่ห์ให้กับเราให้กับบ้าน ให้กับผู้คนที่ปลูกเลี้ยงนะคะ ก็เราก็จะแบ่งปันกระถางละสามร้อยแปดสิบค่ะเพื่อนๆ สามร้อยแปดสิบทุกกระถางเลยนะคะ ราคาก็รวมส่งค่ะเพื่อนๆ กระถางนี้ก็สวยสวยมาก เป็นไม้ด่าง นี่ค่ะ สวย ในแต่ละกระถางก็จะมีหัว หัวใหญ่นะ หัวเป็นกอกอเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายค่ะ เอาไปเลี้ยงให้เสริมเสน่ห์กับบ้านเรานะคะ หรือร้านค้าร้านขายก็ได้ค่ะ เป็นไม้เสน่ห์ เป็นไม้มงคล เรียกโชคเรียกลาภ แล้วก็ยังมีความด่างที่สวยงาม กระถางละ สามร้อยห้าสิบ ทุกกระถางค่ะ นี่ค่ะ สวยเลี้ยงง่ายค่ะ แล้วก็จะมีอยู่หลายกระถางนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ แคปหน้าจอ แอดไลน์ ได้เลยนะคะ กระถางละสามร้อยแปดสิบทุกกระถาง แต่ละกระถางก็จะมีหลายหัว สำหรับกวักเงิน กวักเงินต้นนี้เราก็จะขายอยู่ที่ กระถางละร้อยห้าสิบนะคะ ก็ไปกับกระถางอื่นนะคะ ร้อยห้าสิบ กระถางนี้ กระถางนี้ก็ สองร้อยค่ะ มีอยู่สองต้น นี่ก็เป็นกวักเงิน ก็เป็นไม้หายากอยู่นะคะ น่าสะสม น่าหามาปลูก เขาจะเป็นไม้ที่มีหัวอยู่ในดินค่ะ เขาก็จะแตกหัวแตกกอมาให้เราเรื่อยๆค่ะ เลี้ยงง่ายค่ะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่าย เอาไปปลูกให้เป็นมงคลนะคะ เรียกโชคเรียกลาภ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จะพาเพื่อนๆชมประมาณนี้ หรือเพื่อนๆจะพาเพื่อนๆมาชมพวก อโกนิมา อโกนิมาเราก็ยังพอมี พอมี เดี๋ยวดูกระถางไหนที่แบ่งปันได้ อันนี้เป็นสุวรรณภูมิ อโกนิมาสุวรรณภูมิ ด่าง นี่ค่ะความด่าง ด่างทุกใบค่ะ กระถางนี้ก็สองร้อยค่ะ เป็นไม้ตอ เป็นไม้ตอ เดี๋ยวเขาก็จะออก หน่อ เนี่ยค่ะ ออกหน่อขึ้นมา มาอีกได้นะคะ นี่ค่ะ ตอใหญ่เลย กระถางนี้สองร้อย กระถางนี้ก็เป็นอโกนิมา ชื่ออะไรนะ เราลืมไปแล้ว กระถางละห้าสิบค่ะ ไปกับต้นอื่นนะคะ นี่ค่ะ ลืมชื่อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กระถางละห้าสิบ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ กระถางนี้ยังไม่ขาย ขายกระถางนี้ อันนี้ก็จะเป็น อาจจะลืมชื่อเลยอะไรนะ มะนิลาด่าง มะนิลาด่าง ด่างสวยด่างจัดเลยค่ะ ต้นมะนิลาเลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆ เขาจะไม่ช้ำน้ำ ด่างแค่ไหนก็จะไม่มีช้ำน้ำเลยค่ะ เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนี่ค่ะ ด่างสวย อันนี้ขายอยู่ที่ สองร้อย ต้นนี้ขายอยู่ที่สองร้อยนะคะ ก็มาดู สุวรรณภูมิต้นนี้ สะท้อนแสงออกมามุมนี้ นี่ก็ด่างสวย โกนิมา ชอบต้นไหนก็แคปหน้าจอได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ด่างทุกใบค่ะ อันนี้ก็สองร้อยค่ะ กระถางละสองร้อย มาดูกระถางนี้ กระถางนี้ เพื่อนๆจะลายตาหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็สองร้อยค่ะ ต้นนี้ด่างสวยกว่าเพื่อน สองร้อยเหมือนกันค่ะ นี่ก็จะมีภูปีกนก ภูปีกนก กระถางนี้ห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็สุวรรณภูมิ กระถางละสองร้อยค่ะ สองร้อยนี่ไปกับต้นอื่นนะคะเพื่อนๆ ถ้าซื้อถึงสามร้อยเราก็ จะส่งให้ฟรีค่ะ กระถางนี้ สามร้อยเก้าสิบค่ะ กระถางนี้สวย ฟอร์มสวย ฟอร์มใหญ่ สามร้อยเก้าสิบ ส่งให้ฟรีนะคะ กระถางใหญ่แล้วก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ทำพันธุ์ ก็จะมีหยกสยาม หยกสยาม อันนี้ก็เป็นไม้ที่น่าสะสม ยังมี ยังมีน้อยในท้องตลาดนะคะ ไม่ค่อยเห็นมีขาย ด่างสวยเลยค่ะ หยกสยาม หลังใบเขาก็จะเป็น จะเป็นสีชมพูนี่ค่ะเพื่อนๆ มองเห็น มองเห็นความเป็นชมพูไหมนี่ค่ะ ก้านใบ ก็เป็นสีชมพู เป็นไม้ที่สวยมากๆเลยค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวย หยกสยาม ด่างสวย เป็นไม้ที่สายอโกนิมาไม่ควรพลาดค่ะ ก็หายากอยู่ กระถางนี้ขายอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ ใบเขาจะมีความเป็นชมพูชมพูที่ขอบใบแล้วก็ก้านใบใต้ใบก็เป็นสีชมพูนี่ค่ะ สวยค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ อันนี้เป็นไม้ตอหรือเปล่าไม่แน่ใจ เป็นไม้ตอค่ะ ไม่แพงเลยไม้ตอเดี๋ยวเขาก็ออกหน่อมาให้มาให้อีก ห้าร้อยเก้าสิบค่ะก็พาเพื่อนๆชมประมาณนี้ค่ะ สำหรับไม้มงคล ทักถามเข้ามาได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นระงด ระงดด่างเหลือง ด่างเหลืองสามสี เป็นด่างมิ้น มิ้นเหลืองสามสี ต้นนี้ขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ สองร้อยห้าสิบ มิ้นสามสีก็จะแพงอยู่นะคะ กระถางนี้โฟม ฟอร์มไม่ค่อยสวย เอาไว้ดีกว่า กวักมรกตก็มีนะคะเพื่อนๆ ถ้าหากเพื่อนๆยังสนใจเป็นกวักโบราณ นี่ค่ะ เรายังพอมีจำนวนแบ่งปันอยู่นะคะ เป็นกวักโบราณ กระถางละสามร้อยห้าสิบ สามร้อยแปดสิบ แล้วแต่ไซส์ค่ะ ก็ทักถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือชอบกวักอะไร ก็ถามกันมาได้ค่ะ ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ พิกัดก็ตำบลหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เราก็จะทิ้งเบอร์โทรและไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ทักแชทแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ